ชุมชน OTOP นวัติวิถีบ้านน้ำดุกชลประทาน ตำบลปากดุก หมู่ที่ เจ็ด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นหมู่บ้านที่พึ่งพาพืชผลทางการเกษตรในการดำรงชีพ เกือบจะทุกหลังคาเรือน หากเดินทางมาถึงหล่มสัก ก่อนอื่นเราต้องไปกราบสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง เพื่อเป็นการขอพรจากท่าน ซึ่งอนุสาวรีย์ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกพ่อขุนผาเมือง ถนนสายสระบุรีหล่มสัก นั่นเองไหว้พ่อขุนผาเมืองเสร็จแล้วเราก็เดินทางไปต่อยังบ้านน้ำดุกชลประทานละกันนะครับชุมชนนี้อบอุ่นไปด้วยท้องทุ่งแห่งการเกษตร มองดูแล้วทำให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสเมื่อยามอยากผ่อนคลายความเครียด สมัยก่อนบ้านน้ำดุกชลประทานมีลำน้ำไหลผ่าน น้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปี และมีปลาดุกชุกชุม ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านน้ำดุก ต่อมาได้สร้างชลประทานจึงเพิ่มชลประทานเข้าไปเป็นบ้านน้ำดุกชลประทาน อีกทั้งยังมีประเพณีพื้นบ้านคือการละเล่นนางด้ง ซึ่งเป็นประเพณีความเชื่อทางไสยศาสตร์ เสี่ยงทายในการดำรงชีวิตของชาวบ้านที่นี่ บ้างก็ถามเสี่ยงทายว่าพืชผักของการเกษตรที่ตนทำอยู่นั้น จะได้รับราคาหรือผลผลิตที่ดีหรือไม่ ประเพณีนางด้งก็จะมีการฟ้อนรำ บางครั้งก็จะเป็นการฟ้อนรำต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง การแต่งกายส่วนมากก็จะเป็นเสื้อหม้อห้อมผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่นี่ก็จะมีถั่วทอดสมุนไพร เห็ดสวรรค์ ขิงดอง น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกแจ่วบองเป็นต้น ซึ่งทางชุมชนก็มีวางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาได้ซื้อไปเป็นของฝาก ให้กับญาติพี่น้องของตนหรือเพื่อนฝูงได้ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารพื้นบ้านที่แสนอร่อยถูกปากนักชิมอย่างแน่นอน นั่นก็คือ สัวไก่ ลาบไก่ไทยลม น้ำพริกผักต้ม ข้าวหัวงอก หมกหน่อไม้ ปิ้งปลาดุก และตบท้ายด้วยน้ำสมุนไพรจากดอกอัญชัน อย่าลืมมาแวะเที่ยวชมชุมชนบ้านน้ำดุกของเราได้นะครับ